แม่เป็นหยัง ไปกินข้าวต้มบะ
อยากกินข้าวต้มบ่ มาจะกินข้าวต้ม
โอ้ เนี่ย
สบายดีเด้อพี่น้อง
ยำคือ
ฮะ
ป้อนลูกนี่ หมามันยังใหญ่ เลี้ยงหมาตัวนั้นนี่กุ้งเอามา
คลิปปะ
มันเทนมือทนตา ย่างก็ไม่ได้ปิด
โอ้ย
ยำมันเล็กๆ คือเขาป้อนลูก ยำเป็นน้ำแล้วคายเป็นตองสอบปั๊บ
เออ เวลาจะยำป้อนมัน
ยังใหญ่ ก็มาย่ำไม่ซื้อ ซื้อมาย่ำ ไปเฮ็ดหันเห็นก็ย่ำลูก ย่ำเลยในปาก
แม่ ลูกขอซื้อหน่อยเด้อ
มันหวานได้
โอ้ ดู แม่
บางกล้องไม่ตัวละค่ะ
บางกล้องกันเอามาไหม
มันหวาน
เฮ็ดนี้เฮ็ดกำลังออก
อุ้ย มันก็เหมือนแบบพระเจ้า
ว่านี่ออกสักคำเด้อ
เออ อันนั้น มาตัวเร็ว
ไปเบิ่งหน่อย หาเบิ่งแล้วมันออก
ว่างได้
เออ ไปมื้ออื่นไปเล่นบ่อีต้อยอ่ะ มื้อออกอีก มื้อแรกก็มาบ่
มื้อแรก ย่าอะไร เออ ย่าอะไร
มื้อใดตัวมา
สองคืนมื้อแรก
ตัวเอาบ่ได้ใส่บอกกันเนาะ
เราเวียงเล่นแถว
เราระวังได้
เราหมูจุดเนาะเรา
จากบนกกแดงค่ะบอก
บ่ ได้ขายเครื่อง
หาเราบ่ได้สิเอา
ตัวนี้มา
กันในบ่อนขนุยในบ่อนโปรไปนี่แหละ
ตัวนี้
เรียบก่อน
บ่อนอันกกอันเฟือยให้บ่
กายกกเฟือยไปในขนุยนั่นแหละ ขนุยทางโปรนั่นแหละ ทางฮุกนั่นแหละ
ทางโปร
ทาง
โอ้ ไปตัวก็เลาะเบิ่งมันก็เห็นแล้ว คันออก
ทางเดียว ตะเวนทางตะเวนตก ทางตะเวนออก
กันเลย
เออ บ่อนอันไก่ช้อนไม้ไว้ บ่อนไม้ไม้อัน
ไก่คือก่อนจะกิน
ไผ่แล้วบ่
ก็แล้วก่อนมันยังไผ่นั่นก็ออก แต่ก็หาปีนี้ยังบ่ออก เอ้า ดังพูนนะ
อันนั้นนั่นนั่นน่ะ
พูนข้างไป
อันนั้นนั่นน่ะ อันนี้
ไม้
บ่อนกลางอันนี่โดนกลางเลยนะ
เจ๊เจ๊ เด็กน้อยกินบ่ได้
พอดีเซิงบกแฮนแล้วบ่ตัวเอาในโดนนั่นล่ะบ่
บ่
โดนเฮิงไปอีก
กายมาพี่ขนุยบ่อนด่าไม่ติ้วทางนี้เด้
ไปเป็นฮะ
ก็บ่เป็นแล้วหกแล้ว มันออกยาวแล้วนะ
ว่าใจเอาพี่ซื่อนี่นะ
มันหาก็ออก ขนุยเลียบทางทั้งบ่อนเขาเอาบ่อนปีกายนี่ก็เขาเลียบนุยทางมันทางนี่ ทางทางนี้เลียบนุยแล้วก็ยังบ่เห็นห้อยเขาเอา ปีกายนี่ก็ไปเลาะบ่เห็นตัวห้อยเขาเอา ยังบ่ออก
บ่อยากไปเหล่าเวียมันน่ะนะ
ป่าน้อย
มันประคอนเอากับอีอัน
แล้วรถกันหาไอ้เก็บเห็ดแล้วก็เลาะออกมาแล้วก็เห็นผู้ใดบุ ทางเลียบไปเลียบหัวทางแดนตะกกทางเข้าเปล่าเห็ดมาได้
ทางเข้าเอาเห็ดนะ
ปอก อยู่แน่ประเห็นแต่เสื้อสีแดงใส่แพ้อันหน้าเบิดเขาจุเออมา
ทางเข้าเฮ็ดเลยเว้ยค่ะ
ทางปอกปอกปอกอยู่
กุ๊ก
เออยากุ๊กมันละทางเข้าบนแดนเพิ่น
บ่ บ่แม่นอีกบค่ะอันนั้นเมียมาเกตามันเคยเอาคู่ปี
เออ เอามาวอกปอกปอกจ่อยๆ
กบแล้วบ่ฮู้ เออเมียเกตานะฮะ
เรียบหัวเรียบ บ่อนหกๆคะแนนตัวเรียบไปหั่นตัวก็ไปเลาะเบิ่งแล้วเห็นเป็นทางเข้าปอกปอก กันนะเอาเฮ็ดแล้วก็ย่างมา
ปีกายมันไปขายของตลาดนะบ่ โอ้แม่ปีกายปีนี้
ปีนี้ก็ทุเรเทือมันไปขายมันจะเอาแต่เราเวียงฮัด ไม่ไปเอาเฉยๆได้ไปเอาแต่เราเวียงฮัดที่หาเทือปีนี้มันไปขาย
มันฮู้วันเอา
มันหูบนเอา
มันอยู่ไกลมันปลอกมาแล้ว
มันอยู่ไกลไปล็อกมา
มันปลดเที่ยวเช้าเที่ยวแลงมือละสองสามเทื่อ
ตัวละจอบอยู่มันละจอบอยู่
มันจ่อ
ยันเมียไปกันตายละจะจ่อยน้อยๆกระถิน
อืม เออเมียเกตาอะไรจ้อยน้อยมันเอาคู่ปี
จ้ะ
ในเดนบอกเดนเอากกละแดนข้างนี่ฮะ บอดอันนี้ทางแล้วมาข้างอันนี้บอดของหกน้ำค่อยฮะเห็นห้อยเพิ่นทางเรียบหัวนะเพิ่นทางเข้าเพิ่นทางเข้า
อืม แม่นแล้วมันหาเอาเฮ็ดนะเขาบ่เอาเฮ็ดมันก็หา
ในดินเขาผู้ใดบ่แม่นดินบ่เวียงฮะดินเขาพุ่น
ในดีกบพุ่นบ่
เออดินกกพุ่นนะบ่อนข้างนั่นแหละข้างหัวไปนั่นแหละเพิ่นทางเข้าไปเพิ่นเอามีดเอาให้แป๊กแป๊กแป๊กไปก็บ่เห็นกันดอก ย่างมาก็ย่างมาแล้ว ไปแต่เช้าอยู่ได้เพิ่นก็เขาไปมา ปอกปอกปอก
เออแรงนะจะไปเบิ่ง
ตัวไปเบิ่งรถห้อยบ่เขาเอาตัวสังเกตเบิ่งห้อยเขาเอาเลยปีหน้าตัวไปจอบรถ บ่ห้อยเขาเอาบ่ มันบ่นเขาหันจากมันก็เฮ็ดเอาเฮ็ดเอาเจ้าบ่นะเอาไป
เอาเฮ็ดแล้วเขาจะมนเขาบ่เอาเฮ็ดปะเขาสิมน
ยังบ่ได้ช่องเบิ่งก็บ่ได้ จอบเบิ่งเนาะ ทางแป๊กแป๊กมาหนึ่งระวิดเลยเลยมิดบ่เห็นเข้าไปในเลย คือว่านั่งเอาเฮ็ดบ่ได้ก็ไปเบิ่ง ออกมา
ตัวก็ไปเบิ่ง
เบิ่งเห็นจังตูหมู่เอาเฮ็ดตูจะไปเอาน้ำหมู่บ่บ่ได้ยะหมู่แด้ มันอยู่แต่ในผู้น้ำโคย ไปนะสิ
ไปหาบ่อนเอาไปกายก็บ่มีจักดอก
ยังบ่ออก
บ่มีเฮ็ด ยังบ่ออกเลย มันบ่ออกมันเบิดละ ถ้าละเกี่ยวกับได้ไปดำนะ
เดี๋ยวเมื่อคืนจะเอาเมื่อคืนนะแม่เอ้ย
ทำไปนี่
เมื่อคืนจะเอา สองคนเอาไป
กินแน่ขนมมา
เอาตอนใด
มา
ขนมเกี๊ยว
หัวนะฮะเอามากินแน่ขนมฮะ
แม่
มานุกกินแน่ขนมมากันเอ้ย
เลย
ปบกินนี่ฮะ
มาเร็ว
อันนี้สิปบไปแล้วปบไปทางไหนบ้าน
มาปั่นแน่ฮัน
มากินแน่หัวยุ่มยุ่มมาปบเบิ่งปบ
ไป
แม่แม่
เลยเนาะ เฮ็ดใหม่มึงมานี่
แม่แม่
หัวยุ่มได้มันพามากินหัวอยู่แล้วหัวเอาอะ
แม่
บ่ได้ให้กินได้ขี้ทีเลยนี่ หัวยุ่มอยู่หักปบ มึงจะกินมะเขียบกูแล้ว มึงไม่กินมะเขียบกูแล้ว
หัวยุ่มยุ่มขี้ที่
มากันกินที่ข้าวแล้ว
กินแน่กัน กินขนมแน่พวกกูก็มีเด้อขนมมัน
มากันกินที่ข้าวแล้ว
เออขี้ทีคือมึงนี่แหละยังมาเขียบกูจะหน่อยนะมึงก็ดี
โอ้
ดีใจติประกัน
ยิ่งแค่วไอ้ประกันขี้ที่คือเฮาแล้วว่านั่งลง นั่งลงอีบางกล้องนี่ไปบู
เดี๋ยวมันไปเบิ่งไข่เด้อมาหาไข่ให้ตัวกินเด้อ ต้มไข่
ประกันขี้ที่คือเฮาแล้ว
จังน้อยกูก็จะขี้ที่มึงละมาเขียบกูสู้ก่อน
แล้วทะเลมากินมาเคียบน้ำกันเลย
ไอ้กู เอามีแต่มังน้อยๆมันมีใหญ่เลย
เมื่อคืนวันมากง่ายเมื่อคืนนี่แม่เอ้ย
หมากกะหาว
หืม
เฮ็ดได้ใช่บางใหญ่
เมื่อคืนวันเป็นมากง่าย
เฮ็ดใช่บางใหญ่
ไม่เห็นหยัง
กินแน่ขนม
หัวยิ้มยิ้ม
โอ้
ไป
มาก็เนี่ยขนม
ไปเบิ่ง ทางกกเสียนข้ามทางพุ่นกาเน่าเห็ดปวกว่านี่กันไป
มาเอามาโอ้
อ่ะโซแซนก็อีละเกิดแซนคำนะ
เอาออกทางเทิงมาพี่ดิจ้ะ
ตึงใจ
เน่า
ข้างสวนกูขี้หมูเพิ่น
เอ้ย
พวกแสนคำนี่สิ
ทำไปคุยเลย
บ่ตัวเอาบ่นั้นนะพุ่นละบ่ะ
เออมันมีช่องบ่อนนี่จ้ะกกแค่ลูกนะฮะ
ทำมัน
กุกเสียงคำใหญ่ใหญ่
เออบ่กบพุ่นบ่ตัวเอาปีกาย
ใหญ่อยู่บ่กุกเสียงคำใหญ่อยู่บ่
มันไม่กกเสียนข้ามกก
ฮะ
ข้ามลูกก็จะเว้ามานะ
เท่าลุมลุกนี่นะ ย้อยบอกกันอยู่ว่ามันยังอีโยอีกรุ่นหนึงบอก
มันออกบ่หลายแต่มันออกให้ปวกใหญ่นะมันเน่าไปแล้วไปว่านนี่
ไปเลย
เป็นพวกน้อยๆ ออกที
บ่นั้น น้ำค่อยบ่นั้นเหล้าอันนั้นก็
ปลามันบ่ นั่นก็
เหล้าไอ้โดนบ่เหล้าอันโดนกลางนะ
กูไม่ กุกเสียน กุกเสียนเมืองนั่นก็ออกมีแต่ดอกใหญ่ๆ
ประมาณเฮ็ดปีนี้
พอได้กันปีนี้
ประมาณ
อันนี้ จะแบ่งไปให้แล้วเนี่ยกับแบ่งไม่เท่ากินแน่
ไปแล้วยังนี่นี่นี่
นะไป
โอ้จับโลกเลย
ตาขึ้น เตรียมไฟฟ้า
เบ๊ะนู่นไปประเทศไทยปะแล้ว
อยู่ทาง บนนอนทางตะเวนออก ตรงน้อยๆเลย
เอาแก่มันได้ มาหน่อยเอาแก่ไปมากินกับ
นะพัดเน่าไว้นะว่านนั้นบ่เห็นบ่ซั่น
เยอะจันบ่เปิดบ่หาเบิ่งกระกระโด
นอนเนี่ย
บ่เคลียร์บ่เพียงเบิ่งเฮ็ดมันก็ คอยไปก็เคลียร์ น้ำเงาไม้เงาตกไม้ไปตกมันรั่วมันนี่ มา พาไปหาคนอื่น มีมื้อใดก็คอยเคลียร์คอยหา
จักมันแดดอีกมื้อนี้ มันสิออกอีก
ฉันได้เดินต่อ
ออกบ่หลาย
ตึงตึงตึง
ช่วงฝนตกที่นี่เห็ดออกหลายนี่ได้ ฝนก็ได้กระโดด มากเลยเลย
ทำอะไรก็ขึ้นมาได้แล้ว จับดีๆ นะครับ มันจะแรงเลยนะครับ จับดีๆ นะครับ จับดีๆ นะครับ มันจะแรง อ้า
มาแต่ว่านี่เขายังไม่ยำให้กิน อันนี้เขาในติ๊บกูนี่ดิ ยำก็ใส่หูปาก ถ้าอะไรก็ยำ ยำ ยำ แล้วก็คายให้มันกิน คือไปเรียกเขา
แต่ยังมีเขา
ยำแล้วมันยำ มันได้เห็นเยอะแล้วมันคายไว้นี่ยำเลย
แสดงว่ามันจกเลยซะ
เอ๊ะ เขาเย็นยำ
ยำเฮาให้มาก่อน
มันจะน้อย มันจะยำเรื่องหลาย
แม่ หมาไม่ได้กินข้าวแล้ว แต่เรื่องนี้หมาไม่ได้กินข้าว
อ่ะ อย่าออกแม่
กูเลี้ยงมีปีนั่นแหละ ปีบักแรงตายรู้ว่ามันจะใหญ่ ไอ้กูมา มานี่ได้มีแต่ของความน่าจะเข้ามาทำเดือนนี้ก็แน่กว่า เมื่อไปจักนี่เฮ็ดแล้วย่ำเข้าค่ายใส่ใบตอง ใบตองเฮือนกูก็ไปเอาลูกใบตอง บ่ ตองเฮือนกูห่าง ไปยืนให้กูกองอยู่ ย่ำมาเรื่อยๆ คือนั่นแหละ ค่ายให้เขาบ่ได้เห็นนั่นเลย บ่ได้กินนมเลย บ่ได้มือหายนี่มีเลย ใหญ่เลย รู้ว่ามันจะใหญ่ หรือเป็นหมาแล้วมาเอาเล่งบ่ นี่มันมานำเอา
เดี๋ยวว่าหมามันเห่าเหรอ
อาพี่บักแรงตายหั่นน่ะ ที่เขาก็อยู่แต่พี่
เยอะ
กูก็บ่เคยจะเชื่อหมานั่นแหละ ย่างบ่เป็น ย่ามันไปที่หมานี่ยังหันกว่า ยังมื่นตาเลย มันมื่นหัวตา
มาให้ยังมา
มันได้รถ คายข้าวใส่ใบตองให้กิน
เอามายังซื้อแกงหน่อไม้มาอันนี้
ปากกบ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  อยู่ที่แต่หมานั่นแหละกระโดดเรียงกินมา ย่ำข้าวกินโตเชื่อกูนะ ดูว่ามันจะใหญ่มันจะมาเอาเล่นได้ สอบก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 ับกิน
แล้วก็
ปังมาปะเราไปกองมาปะ
เพื่อนกูเด้อเข้าไปละอัดเด้อเอาไปโตละมาค่ะ ไปโตกกองอยู่ค่ะ เอาไปนี่ มันก็ไปกับเขาได้อยู่ไปโต
ต้มข้าวไปให้ไปอายกินแล้วนี่
เนี่ยมันเล็กได้เป็นเรื่อง
ข้าวให้หมา
เนี่ยมันเล็กเป็นน้ำ
ยำข้าวให้หมากิน
อืม
ยำพอมาไปเอาไปตองไปเฮือนกูค่ะ
เอาไปกองปะ
เอา ไม่แม่
ก็สอบกบกบบ่ได้กินอยู่กินนม
มานี่
ใหญ่หรือว่ามันจะใหญ่บ่ได้
แล้วไปไหน กองนะ
กินนมมึงกูก็บ่ได้เคยเลี้ยงหมาเพื่อ เคยเลี้ยงหมา
แค่มันแม่ไง
โอ้มันบ่มีแห้งแล้วมาตายบัดนี้
หมาละหมาใหญ่ ยำยำยำ มันหวานนะขนม
เนี่ย
มาพี่ลูกมาพี่
เนี่ยจะต้นมายังเร็ว
เอายัง
ก็ไปอุ่นแล้วแม่อีนี่ก็แกงได้ระบบไปโคหัว
เร็ว
เอาได้เลยนี่ อุ่นพี่ช้างไม่ได้มีแกงมีกลางพี่ช้าง
อัน
ไป
เอาแกงคืนนี่ได้สะ
ไป
แกงคืนกินเบิดแต่คืนนี่พุด
มึงกินหมด
ก็แกงในถ้วยนั่นเท่านั้นแหละ
ไป
แกงที่กายนั่นเด้
ไป
จะยากจะก็แกง
เราจะแก้ได้เลย
ไม่แยะ
มัมมัม
เออมาไม่ป้อนมาก่อน
ไม่เกี่ยว